LIPGOD the shit bit Legendary
Lexnor.
พูดมากมันดูไม่ดี พูดอย่างนี้มันไม่น่าฟังหรอก หุบปากของมึงสักที พูดจาอย่างนี้มันสื่อถึงกระจอกวอพูดมากมันดูไม่ดี พูดอย่างนี้มันไม่น่าฟังหรอก หุบปากของมึงสักที พูดจาอย่างนี้มันสื่อถึงกระจอกวอพูดมากไอสัตว์ไอสัตว์มึงพูดมากไป ทนฟังมาตั้งนานไม่เห็นมีอะไรใหม่ ลามของกูมีแต่ภาษาไทยคำไทยสไตล์ไทยให้มึงฟังเอาไว้ อย่างที่กูบอกมึงกระจอกเกิน ไม่มีใครก็สนหรอกขนาดหมายังเมิน ตัวกระจอกเมื่อไหร่จะออกเดิน พูดพามตั้งนานทำไมอยู่ที่เดิม
เออว่ะ
กูก็ไม่เข้าใจทำไมอยู่ที่เดิมกูก็รอมานานเมื่อไหร่จะออกเดิน
ทำไมอยู่ที่เดิมวะ
อยากจะทำอะไรกันก็เชิญ
โอ้ ตามสบายเลย
กูไม่สนมึงแล้วกูจะออกเดิน
กูไปแล้ว
พูดมากมันดูไม่ดี พูดอย่างนี้มันไม่น่าฟังหรอก
ไม่อะ
หุบปากของมึงสักที พูดจาอย่างนี้มันสื่อถึงกระจอก พูดมากมันดูไม่ดี พูดอย่างนี้มันไม่น่าฟังหรอก
มันไม่น่าฟังหรอก
หุบปากของมึงสักที พูดจาอย่างนี้มันสื่อถึงกระจอก มึงมันกระจอกเกินไป พี่พูดไปมันออกมาจากใจ ไหนว่าที่ตัวมึงเจ๋งมึงอยู่กันที่ไหน ออกมากันให้หมดไม่งั้นกู
เผา
เผาไฟก็รู้ว่าเลือดมันร้อนแต่ต้องใจเย็นๆ
แต่ต้องใจเย็น
กูห้ามตัวเองตลอด ฝากบอกไม่เป็นกูล้มลุกคุกคานกูก็เดินเอง
ๆกูไม่เป็น กูก็เดินเอง
ไม่ต้องให้ใครพยุงเพราะกูเดินเป็น
เพราะกูเดินเป็น
ไหนมึงมีอะไรช่วยโชว์ให้ดูทีเห็นมีแต่คำพูดอาการไม่ค่อยดี
โชว์ดิ โหแย่แล้วมึงอะ
ถ้ามึงมีดีในลองมาโชว์ที
ไหนโชว์มาดิ
อยากเห็นเหลือเกินเห็นหมกมาหลายปี
หมกจังเลยไง
พูดมากมันดูไม่ดี พูดอย่างนี้มันไม่น่าฟังหรอก หุบปากของมึงสักที พูดจาอย่างนี้มันสื่อถึงกระจอกโอ้พูดมากมันดูไม่ดี พูดอย่างนี้มันไม่น่าฟังหรอก หุบปากของมึงสักที พูดจาอย่างนี้มันสื่อถึงกระจอกโว้ LIPGOD THESHIT LIPGOD Legendary 13 เทคเจ็ดแค่